สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสวนกับแหม่มเนาะ วันนี้นะคะแหม่มจะชวนมาเก็บนี่ค่ะ แขนงของคะน้านะ ก็เราตัดต้นไปใช่ไหมพอเราตัดต้นไปเสร็จปุ๊บมันก็จะแตกแขนงออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเก็บกินไปได้เรื่อยๆ อันนี้คือแหม่มเก็บครั้งที่3ครั้งที่4แล้วเนาะ ยังมีอยู่เลย พอเราตัดต้นเสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่ปุ๋ยไงคะ พอใส่ปุ๋ยไปแล้วก็รดน้ำเขาก็จะแตกมาแบบนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บกันค่ะ
อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และกดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของแหม่มด้วยนะคะ
นี่ค่ะ วันนี้ว่าจะเก็บไปใส่ ทำมาม่าต้มยำนะคะ ก็ใส่ คะน้าอร่อยดีค่ะ หรือว่าจะทำคะน้าหมูกรอบก็ยังไม่แน่ใจ คะน้าปลาเค็มก็ได้ โอ้โห ทำได้หลายเมนูเลย นี่ค่ะ เด็ดแบบนี้เลย เดี๋ยวจะเด็ดให้ดูแบบใกล้ๆนะคะ เวลาทิ้งใบที่เราเด็ดแล้วเวลาทิ้งอ่ะอย่าทิ้งในแปลงนะคะ เดี๋ยวเขาจะเป็นเชื้อราเนาะ เอาไปทิ้งข้างนอกเนาะ เอาไปรวมๆกันไว้แล้วก็เอาไปตากให้แห้งแล้วก็ไปทำปุ๋ยเนาะ เนี่ยค่ะแหม่มทิ้งในแปลงอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะแบบ ทำให้เป็นเชื้อราติดต้นอื่น นี่ค่ะ แขนง เห็นไหม แขนงนี้ <laughs> แขนงนี้ใหญ่เนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม อันนี้เป็นต้นของเขาที่เราตัดไปแล้วเขาก็จะแตกมานะคะ เก็บให้หมด นี่ค่ะ ตรงนี้ด้วย ไปชอบ นี่ โอ้ย นี่ค่ะ ปลูกผักมันก็ดีแบบนี้แหละ แล้วเราก็ ทำอาหารตามเมนูผักที่เรามีนะคะ แค่นี้เราก็ไม่ต้องซื้อแล้ว แล้วก็ได้กินอาหารสดอร่อย นี่ค่ะ เด็ดไปเลย โอ้โห เด็ด นี่ค่ะ แป๊บเดียวนะคะ เนี่ย ได้1กำมือแล้วค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ ได้แล้ว นี่ค่ะ เด็ด อันนี้ถ้าใบไหนไม่สวยก็ เด็ดออกได้เลย เอาแต่ช่วงที่มันแบบว่าอ่อนๆ นี่ค่ะ เราปลูกเองนะ เราจะเลือกกินตรงไหนก็ได้ เนี่ยเวลาแหม่มปลูกผักนะ แหม่มรู้เลยว่า ผักอะไรเนี่ยยาเยอะยาน้อย อย่างคะน้าเนี่ยนะคะถ้าไม่คุมเน็ตนะโอ้โห หนอนเยอะมากคนเขาก็เลยต้อง ฉีดยากันเยอะ กะหล่ำปีนี่เยอะมากโอ้โหหนอนเยอะสุดๆเนี่ยค่ะแม่แบบปลูกกะหล่ำปีตรงนั้นใช่ไหมเนี่ยค่ะแล้วท่านี้ วันนั้นลมพัดแล้วท่านี้เน็ตมันเปิดอ่ะหนอนเข้าไปไข่ท่านี้นะ แล้วแม่แหม่มก็ไม่ได้เช็คดูแค่ 2-3 วันโอ้โห หนอนกัดจะแบบโอ้โหเยอะมากเลยค่ะ คะน้ากะหล่ำปีถั่วฝักยาวนี่โอ้โหสุดยอดของความยาเยอะเลย เพราะว่าเวลาแหม่มปลูกแหม่มรู้ไงว่าโอ้โห หนอนเยอะมากเลย เราปลูกแบบอินทรีย์ไงคะเราไม่ได้ใช้ ยาเคมีใช่ไหม โอ้โหกินแบบว่า โหถ้าถั่วฝักยาวฝักสวยนี่โอ้โหนั่นนะคะยา เพราะว่าถ้าจะปลูกแบบไม่มียาเนี่ยมันต้องปลูกแบบยังไงอะ จะคุมเน็ตมันก็ยากอะลองคิดดูดิใครเขาจะมาปลูกถั่วฝักยาวแล้วก็มาคุมเน็ตกันแมลงใช่ไหมเพราะว่าต้นมันก็สูงอะค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องใช้ยาฉีดไง ถั่วฝักยาวก็เลยต้องเป็นผักที่ยาเยอะมากกวางตุ้งคะน้าถั่วฝักยาว กะหล่ำปีเนี่ยบรอกโคลี่เนี่ยโอ้โหทั้งนั้นนะคะ ดีนะที่เราแบบ เราปลูกเองมันก็เลยแบบ ดีที่ว่ามีโอกาสได้ปลูกไงคะมีธงมีที่แบบว่าเจ้าของบ้านเช่าเขาแบ่งให้ปลูก ถ้าซื้อผักตลาดกินต้องล้างน้ำแบบว่าล้างแบบน้ำไหลผ่านนานๆนะคะ เปิดน้ำแล้วก็ล้างไหลผ่านประมาณ2 นาที นี่ค่ะเดี๋ยวมาอุ้ยแม่ไง <laughs> ลื่นเลย เดี๋ยวมาเก็บฝั่งนี้ดูค่ะ นี่ โอเค วิธีปลูกก็ทำให้ดูแล้วเนาะง่ายไม่มีอะไรเลยค่ะคะน้า วิธีหั่นคะน้าแม่แหม่มก็ทำให้แล้วเนาะลองหั่นดูยังคะคะน้าแบบที่แม่แหม่มหั่น เป็นไงบ้าง โอ้โห นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าจะเก็บอีกสักรอบนึงก็อาจจะโละแล้วนะคะปลูกอย่างอื่นแทน เพราะว่าถ้าเข้าหน้าร้อนเนี่ยเดี๋ยวคะน้ามันจะแก่ค่ะ คะน้าหน้าร้อนจะขมแก่แล้วก็มีเสี้ยนเนาะไม่อร่อยเหมือนหน้าหนาว เดี๋ยวพอช่วงจะเข้า เดือน9เดือน10อะที่ญี่ปุ่นมัน จะหนาวอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมล่ะเดี๋ยวแม่แหม่มจะไปปลูกช่วงนั้นอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย นี่ค่ะ เนี่ยเนาะใส่มาม่าต้มยำกุ้งเนาะอย่างอร่อยเลย กินกันให้ตัวเขียว นี่ก็ได้เมนูอร่อยแบบประหยัดประหยัดแล้ว อยู่ต่างแดนนะคะถ้าได้กินอาหารไทยทุกวันเนี่ยโอ้โห ประหยัดเงินได้เยอะมากเพราะว่าถ้าไปทานข้างนอกนะ แพง อาหารไทยข้างนอกแพงค่ะ นี่ยังกรอบอยู่เลยนะเนี่ยเพราะว่าอากาศยังเย็นๆอยู่นะคะกรอบเด็ดนี่กรอบเลย นี่ค่ะแป๊บหนึ่งได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวเก็บตรงนี้ต่อ เนี่ยค่ะเวลาเข้าสวนเก็บผักก็ เอากล้องมาถ่าย <laughs> คุณป้าบอกแรกๆก็งงเอ๊ะมันถ่ายอะไรวะ <laughs> เลยเดี๋ยวนี้ก็เลยบอกเขาไงเขาก็อ๋อ เขารู้ละ เพราะคนแก่ที่อยู่ต่างจังหวัดเขาไม่ได้เล่นเฟซเล่นดู YouTube แบบเรานะคะ เขาก็ดูแต่ทีวี เนาะเขาก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้ นี่ค่ะโอ้ยเก็บได้เยอะได้แยะ กินให้เหมือนอยู่เมืองไทยไปเลย แหม่มนะคะคุยกับเพื่อนแหม่มใช่ไหมในไลน์เพื่อนนะคะเพื่อนสมัยเรียน เขาส่งรูปมาให้ดูกินอะไรรู้ไหม กินมาม่าต้มเฉยๆผักก็ไม่ใส่คือแบบว่า ด้วยความหิว ตายอยู่ไทยแท้ๆเนาะขำจะตาย คนอยู่ไกลบ้านนี่โอ้โห มีอาหารไทยกินสมบูรณ์เลย เอ้ยชอบนี่ค่ะ นี่โอ้โห ทำอะไรกินดีนะ ใส่มาม่าต้มยำกุ้งอย่างอร่อยเลยเนี่ย ตรงนี้อีกหน่อย แง่เจอหนอนเจอหนอนนี่ นี่ค่ะมีหนอนด้วยขนาดคุมเน็ตนะเนี่ย อุ้ยชบ นี่ค่ะ แล้วก็ เด็ดรอบนี้เสร็จก็ทิ้งไว้ เดี๋ยวดูความไอ้นี่ก่อนค่ะ ถ้าสมมติว่า แตกใหม่ยังมีความ อะไรนะ กรุบกรอบยังไม่แข็งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไว้ต่อ แต่ถ้าเริ่มแบบว่า แข็งอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำการโละที่ค่ะ ปลูกอย่างอื่นนะ เราก็จะได้ปลูกผักตัวใหม่กันนี่ค่ะ แล้วแขนงคะน้าเนี่ยหั่นกินง่ายไม่มีอะไรเลย เพราะว่ามันอ่อนหมดใช่ไหม เราก็หั่นแค่ตรงนี้ อู้ตายมือเหรอเนี่ย โอ้โห มือ พระเจ้า นี่มือเหรอเนี่ย <laughs> เห็นมือตัวเองตกใจ เนี่ย หั่นแค่ตรงนี้ หั่นออกจึ้ง เนี่ยค่ะ จึ้ง แค่นี้นะ จึ้ง แค่นี้แหละ แล้วเราก็เอาไปผัด เอาไปทำอะไรกินก็จัดการได้เลย โอเค แต่ผักปลอดสารอะไรอย่างเงี้ย เวลาล้างอ่ะ ล้างให้ดีนะ ก็ดูใต้ใบด้วย เดี๋ยวจะมีหนอนมีแมลงมันมาคงมาไข่ไว้นะ
ค่ะเห็นไหมเด็ดแป๊บเดียวค่ะโอ้โหได้เต็มตะกร้าเลย นี่ค่ะเห็นไหมที่นั่งค่ะ ที่นั่งที่แหม่มทำเนาะเป็นดินเนาะก็เอาดอกไม้นะคะ มาใส่นิดนึงนะ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องถ่ายรูปคู่สักหน่อยค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปคู่กันดีกว่าอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวจัดผมนิดนึง มันเป็นความสุข <laughs> นี่ค่ะทำงี้เนาะเอียงหน่อยอย่างงี้ท่านี้ไหม แชะ <laughs> เอาท่านี้ท่านี้ เอาท่าไหนดี <laughs> ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ